ไป เก็บได้หกฟองเราจะมาเก็บลูกหม่อนกันนะ ใช่เรามาเก็บลูกหม่อน โอ้โห มันกินคำใหญ่มาก ไหนกันคะ เรามาที่ Sansiri Backyard นะคะ สุขุมวิท เจ็ดสิบเจ็ด เขาบอกว่ามีเก็บไข่ เก็บมัลเบอรี่ แล้วก็ทำอะไรอีกนะ มีหลายกิจกรรมให้เด็กๆทำเลยนะคะ เป็นสวนใหญ่ในเมืองตอนนี้ ไปจ้า นี่ Sansiri Backyard Open now มีป๊อปคอร์นด้วยเหรอ เฮ้ย ไป สวนให้เด็กๆนะคะ Workshop Play Place Play Space มาอ่านผิดอีกแล้ว เฮ้ย ตรงนี้มีกิจกรรมอะไร อันนี้กิจกรรมอะไรคะ อะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้เป็นกิจกรรมวาดรูปเหรอ อ้าว น้องมีสนใจเปล่า หรือสนใจไปเก็บผักก่อน
เก็บผักก่อน
ไป
art ก่อนป่ะ
เก็บ
art ก่อนแล้วค่อยเก็บผักก็ได้
art อ่ะ หรือจะ art ก่อน นี่ไง นี่ไง เนี่ย มีหลายกิจกรรมเลย
มีกี่รอบรอบไหน
อ่า กรรมแต่ละอาทิตย์นะคะ ไม่เหมือนกันนะคะ อาทิตย์นี้ ไม่รู้เขาจะให้ทำอะไร ก็จะมีกิจกรรมแต่ละกิจกรรมให้เด็กๆเต็มไปหมด เขาบอกว่าเป็นเวิร์กช็อป อืม อ่า หั่นแอปเปิล หั่นแอปเปิล กิจกรรมแบบวิทยาศาสตร์นะคะ เขาก็จะมีให้ทำเอาแอปเปิลมาทดลองทำหลายๆอย่าง เดี๋ยวเรามาดูกัน กิจกรรมต่อไปเราจะไปทำอะไรกัน อ่า เดิน นี่เราจะไปตรงนี้นะคะ จะเป็นลานกว้างมาก
นี่จะเป็นลานต้นคริสต์มาส
ลานมีต้นคริสต์มาสด้วย ดอกไม้นี่สวยมากเลยอ่ะ ชอบ ว้าว นี่ลานคริสต์มาสตรงนี้ก็สวยนะ ถ่ายรูปกัน อ่า เดี๋ยวเราจะ ไปดูบ้านไก่ไหม Hen House ไปทางนู้น
ฟาร์มแม่ไก่
ไปทางนู้นเลยลูก เดินไป
แม่ไก่
มีให้อาหารปลาด้วยนะคะ โซนของน้องน้องแกะนะคะ ก็จะ เดินเล่นชิวๆกันไป ไม่รู้ซื้อหญ้าที่ไหนค่ะ โอ้มีเลมอน มีมะเขือเทศ
ที่มันเป็นอะไรคือฟาร์ม
อ่า ไปตรงโน้นชื่อฟาร์มคือ จุนฟาร์มหรือ
จุนเหรอ
ใช่ไหม
ฟาร์มจุนเหรอ นี่ไงมี tomato ด้วย
Tomato เอานะคะ เราจะไปเก็บมะเขือเทศ แล้วก็เก็บเมลอนด้วย อยากเก็บเมลอนน่ะ แล้วก็ไปให้อาหารไก่ เก็บไข่ด้วย ไป เดี๋ยวมาจ่ายทุกกิจกรรมเลย อยากทำทุกกิจกรรมเลย นี่ไง เราจะเก็บผักกันด้วย นี่เก็บมัลเบอรี่ก็ได้นะ
อ๋อเหรอ
เรากำลังจะมาเก็บ เก็บไก่ เอ้ย เก็บไข่ ให้อาหารไก่ <laughs> อ่า น้องมี่ไปทำอะไรก่อน ให้อาหารมันลูก ให้อาหารมัน
อาหารเทเทให้มันค่อยๆเทค่อยๆเท เออเทไม่ต้องกลัวยืนอยู่กับที่แล้วเท
อ่า เทเลย มันมากันแล้ว เอ้ย เดินไปเอาไข่มาเลยค่ะ เดินไปเลยดิ น้องมี่เดินไป ไป เก็บได้หกฟองนะคะ
เลือกเอาเลยอยากได้ฟองไหนหยิบเอา
อ่า
นี่มันไก่อะตลาดนี่หว่า
<laughs> อ่า เข้ามาเบอรี่ก่อนปะแกเก็บมาเบอรี่ นี่เก็บลูกมอน เก็บลูกมอนข้างในนี้ ตามลุงไป โอเค อ่า ลุงเก็บลูกหมอนเลยค่ะ อ่ะไปเร็ว ไปเก็บลูกหมอนเร็ว อ้าว เดินเข้าไปดิ ไม่ ไม่เปียก เดินเข้าไปเลย
มันมันมีโคลนนะดิ
ไปไป ระวังนะ โอ้เราจะมาเก็บลูกหม่อนกันนะ ใช่ เรามาเก็บลูกหม่อนกัน อันไหน อันไหน ลูกหม่อนคืออันไหน อันนี้ป่ะ เก็บเลย ฮะ เก็บ เก็บสีแดงๆที่มันจะสุก ว้าว นี่ มัลเบอรี่เลย เก็บเลย เก็บเก็บเก็บเออโอเค เก็บเก็บ ดึงออกมา ดึงได้ไหม ดึงได้สิ เออเฮ้ย ไหนโชว์สิ โชว์
ได้มาสี่ลูก
โชว์ดิมิน
มันกินมันกินได้ด้วยเหรอมัน
กินได้
ต้องเก็บสีดำหรือแดงอะ
ให้อาหารแกะกันดีกว่านำไปเลย ตามลุงไป ตามลุงไป ไปไปไป อ่า เรากำลังจะให้อาหารแพะกันนะคะ ที่นี่มีหลากหลายกิจกรรมมากให้เด็กๆได้ทำ ต่อไปเราจะไปทำ เอ่อ เก็บ อะไรนะ เมื่อกี้เรามีไข่ มัลเบอรี่ เราจะเก็บมะเขือเทศ ไว้ให้โต๊ะทำขนมกันนะคะ <laughs> ว้าว โอ้โห มันกินคำใหญ่มาก แพ้ๆยัง
เอาไปเก็บมะเขือเทศ
บ๊ายบาย เดี๋ยวเราไปเก็บมะเขือเทศกันแล้วนะ
แบะแบะไปแบะแบะ
<laughs>
เขาผ่านผ่านหมดแล้วเขาก็ไปแล้ว
เก็บมะเขือเทศกันไหม อ่า เรามาถึง โซนมะเขือเทศกันแล้ว เก็บเป็นไหมเนี่ยมะเขือเทศเก็บไม่เป็น
ตรงนี้หรอ
ใช่เข้าตรงนี้ได้เลย
โกดังนี้หรือว่าโกดังนู้น
โกดังนี้แหละ เปิดได้เลย ว้าว น้องมีเก็บลูกที่มันสีแดงๆค่ะ
อ่ะ
ไปเลย เดินไป
เอาโต๊ะไปทำกับข้าว
นี่ให้โต๊ะทำกับข้าว
ดูสีแดงพวกนี้ได้ปะได้ปะได้ใช่ไหม
ได้อยู่นะ
เออได้
ได้เอาแดงๆลูก
ที่มันสีแดงๆส้มๆอ่ะได้ปะ
ใช่ห้ามเอาเขียว
ถ้าเขียวนี่คือมันต้องรอบ่มใช่ปะ
มันยังไม่สุกใช่
เอาสายเกษตรอยู่ไหนอะมา
ไป อ้าว มินสายเกษตรเก็บ มินเก็บสีแดงๆ เก็บสีลูกแดงๆ ลูกแดงๆ red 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 red
จะได้ให้โต๊ะไปทำกับข้าว
eight nine ten สถานีต่อไปเก็บเมลอน keep the melon เมลอน เมลอน ที่ต้องหยิบเมลอนสีไข่ทองคำเท่านั้น เลือกเลยลูกจะเอาสีไหน ต้องเอาสีแบบเหลืองอร่ามอ่ะ อ่า อ่าป้ามีกรรไกรมาด้วยไหมล่ะ นี่เกษตรกรเก่า
ไป
อ่ะไปได้ กำลังจะมาให้อาหาร เอ้ยล่นล่น เรากำลังจะมาให้อาหารปลานะคะ
รอก่อนรอก่อนรอก่อนพี่จะ
เวทเวท ไปให้อาหารปลากัน
ระวังนะ
ไหนอาหารอยู่ที่จุมานี่ นี่อาหารอยู่นี่ค่ะเด็กๆ โอ้นกมันบินด้วย นกมันบิน
ไม่ใช่อาหารไม่ได้อยู่นี่อาหารอยู่โน่น
นี่นี่อาหารอยู่นี่ อาหารอยู่นี่ นี่ถุงถุงอันนี้
อ่านี่นี่อยู่นี่
มินมินเดี๋ยวตก อ่ะ
อาหารอยู่นี่ อันนี้ไงนี่นี่นี่
โยนไปเลย โยนไปเลย
เอากำแล้วกำแล้วเคลื่องไปเลยเคลื่องไปเลยเคลื่องไปเลย
ว้าว ว้าว นกมันก็อยากกินว่ะ โอ้
อันนี้อย่าไปอยู่ใกล้นะ
โอ้ย <laughs> เจ็บเจ็บ
นี่ปลาได้กินกี่เม็ดเนี่ยกินกี่เม็ดเนี่ย
สนุกไหมคะ ได้ทำกิจกรรมอะไรบ้างนะ มีกิจกรรมอะไรทำบ้างคะ ป้อนอาหาร
ป้อนอาหารปลา
ป้อนอาหารปลา
ให้อาหารปลา
ให้อาหารแพะ
น้องมีป้อนอาหารปลาเลยเหรอ
แล้วก็อะไรอีกนะ
เก็บเมลอน
เก็บเมลอน เก็บไข
เก็บมะเขือเท่ศ เก็บไข่ เก็บมัลเบอรี่
ใช่ ถ้าใครอยากมาก็สามารถมาได้นะคะที่สุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด นี้เอง ให้เด็กๆได้วิ่งเล่นสนุกสนานนะคะ ก็วันนี้น้องมี่ขอตัวไปก่อนนะ บ๊ายบาย อย่าลืม
ปั่นน้ำตาลให้เป็นเส้นใยก่อนเหรอ
นี่ปั่นน้ำตาลให้เป็นเส้นเลยนะ
ยี่สิบห้า
โอ้
มีกลิ่นน้ำตาล
หอมไหม นี่ โอ้ ใหญ่เลย
ปั่นแล้วก็ผสม
กินตอนนี้ได้ไหม
ได้กินได้เลยค่ะ
เปิดแม่แล้วนะ
เฮ้ย ยัง <laughs> เหมือนกินยานอวกาศเลยอ่ะ <laughs> เนี่ยนั่งเก้าอี้นี่ก็ได้นี่
เอ้ยโดนแขนฟ้าด้วยอ่ะ
<laughs>
อ่ะ
นี่นั่งตรงนี้ก็ได้ เหมือนยานอวกาศเลยอ่ะ ใหญ่มาก
ไม่รู้จะกินยังไง
<laughs> ไม่รู้จะกินยังไงเลย